สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสองคู่สู้สุดมัน วันนี้นักสู้สาวสองท่านนะครับ มาสู้กับหมากฮอสขั้นเทพมาชมกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งกระดานที่หนึ่งครับ วันนี้เลขาสาว นะครับแฟนคลับของมหาเก้านะครับ วันนี้มาอีกครั้งหนึ่ง ท่านก็มาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือให้ผู้ชมได้ชม ที่ว่าเป็นที่ประทับใจพอสมควรนะครับ ที่มาคราวนี้จะเป็นอย่างไรฝีมือจะรุดหน้าก้าวหน้าไปถึงไหน ชมครับ ครับ เลขาสาวอยู่ในหมากหงายนะครับ จะเป็นอย่างไรในกระดานที่หนึ่งนี้ โอ้ครับลุกขึ้นไปด้านหน้านะครับ ฝีมืออย่างนี้ สกัดได้ดีครับ ออกตัวได้สวยสำหรับ เลขาสาวนะครับ โอ้โหคราวนี้มีโอกาสแล้วครับ นะครับ แหลกกินสองเลยนะครับ กลับมาถึงตอนนี้ ขั้นเทพก็ลำบากครับ นี่ครับขั้นเทพจะไปที่ไหนแล้วครับ ก็คงจะเปิดให้เขาฮอตหรือไม่ก็ยอมแล้วครับเลขาสาวขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่สอง กระดานที่หนึ่งนั้นเลขาสาวสามารถขึ้นนำได้ กระดานที่สองจะเป็นอย่างไรนะครับ ฝีมือ สุดยอดนะครับยัง เป็นฝีมือที่ ยอดเยี่ยมได้เหมือนเดิมนะครับที่มาก่อนหน้านี้ ครับ จัดการ สกัดหมากการเดินของ หมากฮอสขั้นเทพนะครับ โอ้ครับลุกไปแล้วครับ เลขาสาวกระดานนี้เป็นกระดานสุดท้ายของเธอนะครับ ส่วนอีกสองกระดานสุดท้ายนั้นเป็นกระดานของอีกคู่หนึ่ง นะครับ เส้นให้หนึ่งตัว เพื่อแลกกับการเข้าฮอต นี่ครับเข้าฮอตแล้วก็ จัดการเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วสลับกระดานสุดท้ายนะครับจบเกมคู่ที่1นะครับเลขาสาวชนะ 2-0 ครับ มาชมคู่ที่2นะฮะกระดานที่1เป็นการเงินสาวครับ แฟนกับมหาเก้าเหมือนกันการเงินสาว ปะทะกับหมากฮอสขั้นเทพ นะอีกเป็นคู่ที่2นะครับในแมตช์นี้นะครับ เห็นเวลาไม่มากก็เลย ลงให้2ท่านไปเลยนะครับ ในแมตช์นี้ ให้พี่น้องได้ชมกันอย่างฉ่ำตาเลยครับ โอ้นะครับ บุกทะลุทะลวงเลยนะครับ นี่ครับ โอ้มาอย่างนี้ก็โดนแล้วครับ ขั้นเทพโดนแล้ว กินสองกระดานนี้ขั้นเทพน่าจะยอมนะครับ ผู้ต่อสู้ยอมแพ้นะครับการเงินสาวขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2ต่อไปเลยนะครับ กระดานที่1ก็ไม่สู้กับยากนัก สำหรับคู่ต่อสู้นะฮะคู่ต่อสู้ของการเงินสาวนะครับ โอ้โห ไปอย่างไม่เกรงขามเลยนะครับ บุกทะลุทะลวงไปอย่างไม่เกรงขาม ไปอีกแล้วครับ โอ้โห ลำบากนิดนึงนะสำหรับการเงินสาวนะครับ จะแก้ยังไงล่ะครับดูด้วยครับ มากินอย่างนี้ก็ โดนขาฮอตสิครับ ไปแล้วครับ ขึ้นมาสูสีกัน สูสีกันนะครับในช่วงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจ หมากฮอตขั้นเทพนะครับ เรามาดูว่า ใครจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะในกระดานนี้นะครับเป็นกระดานสุดท้ายของคู่ที่2ครับถึงตอนนี้สูสีกันครับ ดูจะเป็นยังไงครับ การเงินสาว เป็นฝ่ายเดิน ถึงกันนี้หมากสูสีกันมาก นะครับก็ยังไม่กล้าที่จะแลกสำหรับ หมากฮอตขั้นเทพนะครับ ถึงจะมี หมากฮอตมากกว่าก็จริงแต่ว่าการเงินสาวก็จ่อที่จะฮอตเหมือนกันนะครับเดินไปเดินมาทำอะไรกันไม่ได้นะครับ ก็จบลงด้วยเสมอกันสำหรับกระดานนี้นะครับ รวมแล้วการเงินสาวชนะ 1-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ